คำถามที่ 10 ครั้งที่ 2 ไม่ได้ถามท่านโดยตรง แต่ถามพระทั่วไป มีผู้หวังดีชื่อทรายถามลงมาในยูทูป โปรดกรุณาฟังได้เลยนะเจ้าคะ
ทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้ศาสนานี้ เพียงเพราะว่าทรายรู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วยในการดับทุกข์ของทรายได้เก่งมากกว่า ถามว่าทำไมทรายถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะด้วยสังคมที่ทรายเติบโตมานะคะ พระเนี่ยสอนทรายเหมือนกัน แต่สอนในมุมที่ให้ปล่อยวางให้ ignore บางเรื่อง เอะอะเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกอะไรมาอย่าคิดแบบนี้นะ สอนให้เป็นคนดี สอนให้ถือศีลห้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน แต่พอทรายเจอปัญหา เวลาที่ทรายอกหักอย่างเงี้ยค่ะทำไมสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาค่ะ มันไม่กลับเป็นสิ่งที่เขาสอนเลยทรายก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ กลายเป็นว่าทรายต้องไปดิ้นรนหาแบบว่าดูดวงว่าเอ้ยทำไมแฟนมันถึงแบบนอกใจ หรือบางอย่างอะค่ะ เวลาที่ทรายแบบฟังคำสอนแบบเนี้ยทรายก็คิดเออมองเผินๆมันก็ดูดี แต่ทำไมความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะทรายจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงทรายรู้สึกว่าศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับพิธีกรรม นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรบางอย่าง หรือวนเวียนเกี่ยวกับการ คาดหวังลมๆแรงๆอะค่ะ ซึ่งทรายคิดมันไม่เห็นจะ make sense เลย มันก็เลยมีความคิดว่าเออศาสนานี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้ค่ะทรายรู้สึกว่าหากจะต้องให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ศาสนาเนี้ยค่ะ ช่วยทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่สอนมาเนี่ยสอนอีท่าไหนทำไมสอนให้ออกจากวัฏฏะแต่ยิ่งสอนไปเด็กยุคนี้ถึงอยากจะออกจากศาสนานี้ สิ่งที่อยากจะช่วยก็คือช่วยทบทวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อนุโมทนา โยมทรายนะที่ออก TikTok มา ถามพระทั่วไปแต่เธอไม่ได้บอกว่าพระรูปไหนชื่ออะไรที่ไหนอาตมาในฐานะพระในศาสนานี้ที่เธอว่าคือศาสนาพุทธ อาตมาก็ตอบในฐานะที่อาตมาเป็นพระบ้านนอกเข้าใจนะพระข้างนอกไม่ได้ศึกษา นักธรรมตรีนักธรรมโอกนักธรรมเอกปริญญา 1ปริญญา 2ปริญญา 3ปริญญา 4ปริญญา 5จนถึงปริญญา 9ไม่ได้เคยศึกษา นะไม่เคยได้เรียนไม่เคยไปสอบ ก็ตอบตามภาษาพระบ้านนอก ความรู้มีน้อยนิด อาตมาก็จะตอบเท่าที่อาตมาพอจะมีความรู้ได้ ถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยอาตมาจะตอบโดยอ้างหลักฐานในพระไตรปิฎก นะที่อาตมาพิสูจน์แล้วมันไม่ใช่อย่างที่โยมทรายว่าเลย ไม่รู้ว่าการนั่นมันตรงกันหรือเปล่านะ อาตมาจะอ้างเหตุอ้างผลอ้างที่มานะและถ้าพิจารณาแล้วจะเห็นจริงแล้วถ้าโยมทรายปฏิบัติแล้วจะเห็นผลจริงนะขอ นะนี่ ก็ที่ท้าให้พิสูจน์แล้วอ่ะ ให้เงิน3 ล้านโอนที่ให้2 แปลง มีสตรีบริสุทธิ์3 คนเป็นท่ารับใช้เลยถ้าเธอไม่ได้ผลจริง เพราะอาตมาพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผล นะ ก็สรุปได้ว่าที่เธอถามที่เธอพูดมาทั้งหมดนะพระสอนให้ปล่อยวางมีอิกนอบางอย่างอิกนอก็คือเพิกเฉยเมินเฉยความไม่รู้จริงความโง่เขลานะ พระก็สอนว่าอย่าคิดแบบนี้นะไม่ดี นะ อย่าคิดแบบนี้นะมันไม่ดีนะก็ขออนุโมทนา ที่มีจิตที่เมตตา ชี้ขุมทรัพย์ ให้อาตมาได้ทบทวนอาตมาก็ทบทวนแล้วปรากฏว่าไม่เป็นอย่างโยมสายพูดสักข้อเดียวเลยขออภัยนะ <coughs> ทีนี้อาตมาจะตอบเป็นข้อข้อหนึ่ง นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ตอบโยมสายอ่ะ พระสอนให้ปล่อยวางมีอิกนอบางอย่างนะ อิกนอก็คือให้เมินเฉยเมินเฉยโง่เขลา ไม่ต้องสนใจอะไรเงี้ยนะพระก็สอนว่าอย่าคิดแบบนี้นะไม่ดี การปล่อยวางเนี่ยนะ อาตมาว่าการปล่อยวางก็ดีการไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ดีสักแต่ว่าสักแต่ว่าก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนก็ดีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อไม่เนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรามันเป็นอนัตตา ทุกสิ่ง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะเนี่ยสักแต่ว่าสักแต่ว่าไอ้คำพูดแบบเนี้ย ความเห็นอาตมามันไม่ใช่เบื้องต้นของการที่เธอของคนที่มีราคะโทสะ จะปล่อยวางได้ง่ายๆพระเจ้าวางหลักเอาไว้ แต่เธอไม่รู้เธอทำตามหลักหรือเปล่าเดี๋ยวจะขยายต่อไปหลักพระเจ้าวางหลักยังไง ซึ่งได้ผลท้าให้มาพิสูจน์ นะเห็นผลจริงได้เห็นจริงนะ <coughs> ทีนี้อาตมาจะยกบางข้อแล้วกัน อย่าไปยึดมั่น ปล่อยวางสักแต่ว่าสักแต่ว่านะ มันเฉพาะพระอนาคามี คือพระอนาคามีเนี่ย ต้องละสังโยชน์สามผ่านพระโสดาบันมาแล้ว สังโยชน์สามคือ สิ่งที่ไปติดไปยึดไปผูกพันนั่นนะหมด นะสังโยชน์สามนะละสักกายทิฏฐิไงสักกายสีคือตัวตนใหญ่ที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ มันทำให้เราทุกข์เธอต้องละก่อน เธอยังต้องละคือละกามราคะละโทสะได้ระดับหนึ่ง นะสอง วิจิกิจฉาไม่สงสัยลังเลเลยว่าเธอละได้ระดับหนึ่งแล้ว นะ สามชาคริยานุโยคะคือตื่นรู้ ตื่นรู้อะไรที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์เธอก็จะต้องไม่ให้มี กามราคะเนี่ย มันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ เอาอย่างเช่นนางวิสาขา หลานตายรักหลาน รักหลานมาก เป็นยังไงก็เลย ร้องไห้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกว่าหลานที่ฉันหม่อมฉันเป็นคนดีช่วยเหลือการทำบุญทำทานดีทำไมตายอายุยังน้อย พระเจ้าบอกให้หลาน100 คนเอาไหมเอา ว่างั้นให้หลาน100 คนเอา พระเจ้าบอกเอ้ยเธอนี่ไม่เห็นจากทุกข์นะ มีรัก10ก็ทุกข์10มีรัก100ก็ทุกข์100มีรักพันก็ทุกข์พัน เธอจะสร้างทุกข์ทับถมตนไปทำไมตัวเองก็ทุกข์อยู่แล้ว เห็นไหมเราเอาตัวความผูกพันที่เราไปยึดเขา ว่าเขานี่แฟนของเราเนี่ยจะ รักเราตลอด แต่พระเจ้าบอกในโลกนี้ไม่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง มันแปรปรวนไป นะไอ้ไม่เที่ยงเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไป นะความรักอารมณ์คนมันก็เปลี่ยนแปลงมีที่เที่ยงอย่างเดียวคือนิพพาน แต่เธอก็วันวนอยู่ความไม่เที่ยงอันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์จะไม่ให้เธอทุกข์ได้ยังไง แล้วเธอจะปล่อยวางได้ยังไงอาตมาเข้าใจสงสารเธอ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเธอต้องละสักกายทิฏฐิของเธอก่อนตัวตนใหญ่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะกับแฟนเธอ เธอต้องละก่อน แล้วเธอถึงจะปล่อยวาง พระอนาคามีท่านละสักกายทิฏฐินี้แล้วราคะโทสะท่านหมด มีแต่โมหะเบาบาง พระอนาคามีหรือพระพรหมนี่ก็รู้ว่าตัวเองนี่ใหญ่มั่งมีอายุยืนนานเที่ยงแล้วไม่ มั่นคงแล้วท่านมีเมตตาเมตตาคือกรุณาเขาเป็นสุข หวังให้เขาเป็นสุขมุทิตาลงมือช่วยเหลือโดยบอกสอนนี่แหละ ถ้าคนเชื่อฟังทำตามแล้วก็พ้นทุกข์ได้ก็อนุโมทนาถ้าคนก็ไม่สนใจ ก็อุเบกขาทำไงล่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา นี่พระอนาคา ก็เลยมาสอนให้ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเพราะมันไม่เที่ยงหรอก เที่ยงนี่มันต้องหลุดพ้นคือนิพพานคือไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าเธอจะต้องสอนคนให้หมดทุกข์ไปต้องบอด ฉันรู้ว่าเธอประพฤติปฏิบัติยังไงก็ดีอนุโมทนาและให้ปล่อยวางจุดนี้ซะ สักแต่ว่าสักแต่ว่าก็ทำความดีต่อไป ท่านก็วาง ปล่อยวางสักแต่ว่าสักแต่ว่าท่านก็ไปลิ้น เข้านิพพานพอนิพพานเสร็จแล้ว ท่านก็ยัง สอนคนอยู่เหมือนเดิม พระพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้ครั้งใหม่แรกๆ ท่านก็ไปเสมอวิมุตติรส49 วันทบทวนปฏิจจสมุปบาท9 วันอะไรต่ออะไร7 วันอะไรต่ออะไรหลายแห่ง49 วันท่านก็เสวยวิมุตติรสวิมุตติสุข เสพสุข ด้วยการ เสพสุขด้วยการไม่มีทุกข์ไปเจือ เพราะท่านดับทุกข์สนิทแล้วไง เธอดับได้อย่างพระองค์ไหม เธอเป็นพระอนาคามีหรือยังราคะโทสะเธอหมดหรือยังเธอถึงจะปล่อยวางอ่ะ มันไม่ใช่เบื้องต้นของการที่จะปฏิบัติ นะอนาคาคือราคะโทสะไม่มีโลภแล้วหมด เหลือแต่โมหะคือตัวไปยึด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพระอรหันต์เหมือนกัน ถ้าปฏิบัติแล้ว นะปฏิบัติแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็จะต้องปล่อยวางเลยขนาดตรัสรู้ศาสนาเป็นของพระองค์เองพระองค์เป็นคนตรัสรู้ ไอ้นี่เอง ศาสนาทุกศาสนาแหละ สอนให้คนดีเท่านั้นน่ะแต่ศาสนาพุทธน่ะสอนให้คนสลายไป ไม่มาเกิดท่านก็ปรินิพพานสลายไป ส่วนศาสนาอื่นให้เชื่อไง ศาสนาอื่นให้เชื่ออย่างเดียว นะแล้วก็ทำความดีที่ท่านว่า พลีชีพเพื่อศาสนาก็จะไปอยู่กับพระเจ้า นะ แต่พุทธศาสนาเนี่ยไม่ให้เชื่อ ไม่ให้เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอพิสูจน์เองว่าเธอทำให้พ้นทุกข์ได้ไหมเป็นกุศลไหม เนี่ยมันตรงข้ามกันอย่างเงี้ยก็สมควรที่เธอ ยังไม่เข้าใจนะ ทีนี้มาดูพายะทารุจริยะอีกองค์หนึ่ง พายะทารุจริยะเนี่ย คือเป็นคน ศาสนาพุทธมีสี่วรรณะนะกษัตริย์พราหมณ์แพทย์ศูทรคนใช้แรงงาน ทำงานสารพัดแล้วแต่ เขาจะสั่ง มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวก็พอกิน ทำอะไรตามใจไม่ได้เลย นะเป็นปกติใครก็สั่งก็ทำสั่งก็ทำโดยไม่คิดน้อยอกน้อยใจ ไม่มีประชาธิปไตยอะไรท่านยอม ครั้งหนึ่งก็ไปก็เรือแตก คนอื่นก็ตายท่านก็ว่ายขึ้นฝั่งได้ท่านก็ใช้ไม้เนี่ยคือเปลือกไม้ปิดอวัยวะไว้ คนก็ศรัทธานะ จำนวนมากมาสักการะเคารพนับถือบูชาพายะว่าเป็นอรหันต์นะ โอ้แต่ท่านก็มาคิดเองว่าเอ๊ะเป็นอรหันต์ได้ไงเราก็เป็นปกติของเราอย่างเงี้ย ใครใช้อะไรเราก็ทำทุกอย่างเราไม่เคยบ่นไม่เคยว่า นะ ก็เลยมีเทวดาเทวดาคือผู้รู้ ผู้มีจิตใจสูงเนี่ยมาบอกเอ้ยอย่างเธอนี่ไม่ใช่พระอรหันต์หรอก นู่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสรู้แล้ว นะ วงศากยะนู่น นะอยู่ที่สาวัตถี ก็ได้ยินข่าวก็ตามไปสาวัตถี ก็เห็นพระพุทธเจ้าโอ้น่าเคารพนับถือ ครั้งหนึ่งก็ไปบิณท่านก็ไปบิณฑบาต ก็เลยถาม เขาบอกข้าแต่พระเจริญช่วยโปรดสอนให้ข้าพเจ้ามีความสุขนะ มีความสุข เพื่ออะไรนะ เพื่อเป็นสุขตลอดกาลของหม่อมฉันพระเจ้าบอกพายะเวลานี้เราบิณฑบาตในละแวกบ้านอยู่นะยังไม่สมควรตอนนี้ครั้งที่สองก็ถามอีก ข้าแต่พระเจริญโปรดสอนธรรมะที่เป็นไปเพื่อสุขตลอดกาลแด่ข้าพุทธเจ้าด้วยเถิดพระเจ้าข้าเพราะชีวิตพระองค์ก็ไม่แน่นอนชีวิตของ ข้าพระเจ้าก็ไม่แน่นอน จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พายะพระเจ้าตรัสพายะ เราบิณฑบาตในละแวกบ้านไม่ควรบอกสอนก็ถามอีกเป็นครั้งที่สามเหมือนกัน บอกชีวิตไม่แน่นอนในที่สุดพระเจ้าก็สอน เจ้าสอนสี่ข้อ รูปก็สักแต่ว่า เห็น ฟังทั้งเสียงก็สักแต่ว่าฟัง รับรู้อารมณ์ก็เท่ากับรับรู้อารมณ์ที่จิตเราไปเสวยอ่ะ เสวยทุกข์เสวยสุขชอบใจไม่ชอบใจรับรู้อารมณ์ก็สักแต่ว่ารับรู้อารมณ์นั้นๆ ข้อสี่ เมื่อรู้แจ้งธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้ง ก็รู้ว่าเป็นธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งนะ คือรู้แจ้งความรู้สึก ทางอารมณ์จิตใจอ่ะแล้วสามารถ วางได้ คือ พอคนเขาใช้ทำนู่นทำนี่นะ งานมันเยอะไง ก็มีความรู้สึก ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็รู้แจ้งอารมณ์ว่าไอ้จุดนี้ไม่ดี ขจัดอารมณ์นี้ไป ทำงานไป ไม่ต้องอึดอัดขัดเคืองไม่ต้องพอใจหรือชอบใจก็ทำเลยนี่รู้แจ้งธรรมอารมณ์ นะก็คือไม่ต้องไปสุขไปทุกข์กับมันทำไปนะ ไม่ยึดติดในสิ่งนั้น นี่ พายะทารุจริยะเธอเป็นแบบนั้นไหมอ่ะ ก็เลยพระเจ้าบอกมาสอนนี้โอก็เลยเป็นอรหันต์นะตรงนั้นเลยหลุดพ้น เพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางสักแต่ว่าสักแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ใช่ของเราเนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เรา เป็นอนัตตา ทุก สิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่นิพพานเนี่ยเป็นของแท้เที่ยงแท้แน่นอน เราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถูกไหมล่ะ ภาษาเมื่อกี้ เป็นอุปทานชนิดหนึ่งใน4ข้อตามพระไตรปิฎกเล่มที่12ข้อ143หน้า137มี1กามุปาทาน ยึดมั่นอุปทานในเรื่องกามนี่ไงล่ะ อันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ทิฏฐุปาทานทิฏฐิความเห็นของเรา นะบอกเธอเป็นแฟนฉันรักฉันแล้วต้องรักฉันเลยห้ามแปรเปลี่ยนเป็นอื่นนี่คือทิฏฐิ ทิฏฐิที่มันไม่เป็นจริง นะ ไอ้มีกามนี่ก็อุปทานเอาความจริงไม่ได้มีหรอกกามอ่ะ กามมาสุขแต่ไม่ใช่กามมาสุขเรียกกามมาโทษ อาตมาไม่เคยเห็น คนรักกันเนี่ยมันจะตอนแรกก็มันก็สุขนะเนาะเสร็จแล้วก็เลิกกันเยอะแยะมากมายเธอไปดูเอา หย่ากันเท่าไหร่ จดกันเท่าไหร่เลิกกันฆ่ากันตาย เท่าไหร่ เดี๋ยวผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัว สารพัด ใช่ไหมเพราะมันแปรปรวนไปไอ้กามราคะเนี่ยโทสะเนี่ย ทิฏฐุปทาน3ศีลปตุปทานยึดมั่นในทิฏฐิการปฏิบัติของตนว่าตนเองจะปฏิบัติอย่างเงี้ยแล้วจะพ้นทุกข์ พุทธเจ้าให้ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายปฏิบัติร่วมกับใจ นะอปันนกธรรม3ไงสังวรประทาน ประหารสำรวมอินทรีย์ สำรวมการทานอาหารโภชเนมตันทุจา ไม่ไปติดยึดเพราะความอร่อยอร่อย นะ ชาคโยนิโยชาคยานิโยคะคือตื่นรู้ รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีไม่ดีควรไม่ควร นี่คือการปฏิบัติที่ไม่ผิดเขาเรียกว่าอปันนกธรรม3แล้วอินทริยะสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่14นะอาตมา14ตอนท้ายๆไปเปิดดูเลย อาตมาก็จำไม่ได้ อินทริยะภาวนาสูตร คือภาวนานี่แปลว่าได้ผลนะได้ผลจากการที่อินทรีย์ของเราอะชนะมันได้ นะ อุตตรมานพ นะ ศิษย์ของปราสิริยพราหมณ์ นะ ก็ พระเจ้าก็ถามว่าคุยกัน พอเข้าใจกันแล้วว่าใครเป็นใคร พระเจ้าก็เลยถามอุตตระ อาจารย์ของท่านน่ะปราสิริยพราหมณ์แสดงการเจริญอินทรีย์แก่สาวกยังไง เจริญในตาหูจมูกลิ้นกายใจยังไง อุตตรมานพก็ตอบว่า อย่าไปเห็นรูปทางตาอย่าไปได้ยินทางเสียง อย่าได้กลิ่นทางจมูก อย่าได้ลิ้มรสทางลิ้น นะ อย่าเอากายเป็นสัมผัส เนี่ยเจริญอย่างนี้ พระเจ้าบอกอ้าวแสดงว่าเขาสอนสาวกให้เป็นคนหูหนวกตาบอดลิ้นขาดจมูกแหว่ง หูไม่มี เลยไม่ได้ยินเสียงอะสิ อุตรมโนก็นั่งนิ่งคอตกซบเซา พระเจ้าให้ว่า พระเจ้าบอกว่าการเจริญอินทรีย์ของเราเนี่ย ทวารนอกทวารในกระทบกันแล้วเนี่ย แล้วก็ให้ ไม่ไปเพลิดเพลินยินดีพอใจกับมัน นะ ไม่ไปชอบ ไม่ไปยินดีเพลิดเพลินพอใจกับมันถ้ายินดีพอใจเพลิดเพลินน่ะ เพราะแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกข์ย่อมเกิด นี่คือการเจริญอินทรีย์ไม่ให้ไปคือต้องใช้ตาหูจมูกลิ้นกายผสม ในการดำรงชีวิตอยู่ นะ ถ้าเธอไม่ใช้ตาหูจมูกลิ้นกายในการปฏิบัติ เนี่ยเธอโชคดีเธอได้ปฏิบัติแล้ว ทิ้งนอกจากแฟนนอกใจเธอทำใจยังไง เธอจะทำไงยังไงให้จะหลุดพ้นจากตรงนี้ บุญของเธอแล้ว พุทธเจ้าบอกว่า คนผู้มีเมถุนฝักใฝ่ในเมถุนคนคู่อ่ะ ถ้าฝักใฝ่ในเมถุนย่อมเศร้าหมอง ผู้ที่อยู่เป็นบัณฑิต คือการเป็นคนโสด ไม่ฝักใฝ่ในเมถุนคือคนคู่ ย่อมไม่ทุกข์ จริงไหมล่ะ เมื่อก่อนเธอทุกข์อะไรตอนเด็กๆอ่ะ พอมีแฟนนะเอาโอเคสุขแล้วมันเป็นสุขไม่จริงสุขคาลิกะ พระเจ้าตรัสรู้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรไง สุดโต่งสองขั้ว สุดโต่งสองขั้วคืออะไร คือกามมาสุขาลิกะ กามสุขอลิกบวกอาลิกะอาลิกะคือเท็จไม่เที่ยง ไม่จริง เป็นสุขที่ไม่จริงอย่าไปสุขอย่างนั้นเลิกตัดหางปล่อยวัด ข้อสองอัตตกิลิมถานุโยคอัตตะคือตัวตนอัตตกิริกิริทำกิริยา ตัวตนอัตตกิลิมถานุโยค มันวาทะ อัตตกิริยา อัตตวาทุปาทานไง คืออัตตกิลิมถานุโยคนั่นแหละ อุปทานข้อที่สี่ไง กามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทาน อัตตวาทุปาทานอัตตาทุปาทาน อัตตาตัวตน วาทะ คำพูด อุปทานอุปทานคำพูด ว่าเราหลุดพ้นแล้วเพราะเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วปล่อยวางแล้วสักแต่ว่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่มีตัวตนแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อไม่เนื้อไม่ใช่เราหนังไม่ใช่เราทุกสิ่งเป็นอย่างมีตัวเป็นอนัตตาหมดแหละ มันเป็นทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไร เป็นภาษาซึ่งพูดแล้วมันดูดีแต่มันทำไม่ได้จริง เธอจะต้องละกามราคะโทสะซะก่อนดี ก็บอกแล้วเป็นอนาคาก่อน แล้วไม่ต้องติดอนาคาเป็นอรหันต์แล้วไม่ต้องติดอรหันต์ให้ปรินิพพาน เห็นนิพพาน แล้วไม่ต้องเห็นนิมิตเลย เห็นนิพพานแล้วมันมีนิมิตของการหลุดพ้นนี่มันนิพพานแปลว่าหลุดพ้น มันก็จะมีว่าหลุดพ้นเธอก็ไม่ต้องยึดว่าเธอหลุดพ้นอานิมิตตนิพพาน ไม่ต้องมีร่องรอยของความเห็นว่าหลุดพ้นเลยจนสุญญตานิพพาน คือเป็นปกติของเราเลย ถ้าเธอพ้นทุกข์เธอเป็นปกติเธอก็ช่วยเหลือคนอื่น บอกคนอื่นให้สอนพ้นทุกข์ไป โดยไม่ต้องมีฉันเก่งฉันยอดไม่ต้อง นะเธอไปฟังดูสัตบุรุษจะไม่เอาอะไรจากใครเลย เธอไปฟังสัตบุรุษ เธอไปดูอาตมาอธิบายไปแล้วใน YouTube ก็ภายในอนาคตคำถามที่2สมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างไรครั้งที่3ไปดู ถ้าไม่มีสมาธิแล้วจะตกอบายทุกขลิพิบัตินรก เนี่ย คำถามที่9ครั้ง1ถึง25แล้วก็ภายในอนาคตก็มีใน TikTok ครั้งที่9 10 11สมาธิก็ครั้งที่23เป็นต้นไปเลยสัตบุรุษและอสัตบุรุษเป็นยังไงเธอต้องพบ เธอต้องหาพ่อแม่ไม่ใช่พ่อแม่ตามหาของเธอนะถ้าเธอไม่เห็นพ่อแม่ที่ท้าให้เธอพ้นทุกข์ได้เธอมิจฉาทิฏฐิพระเจ้าตรัสอย่างนั้นเธอต้องหาพ่อแม่ชนิดนี้ให้ได้ก่อนเอาวันนี้พอทวนเดี๋ยวต่อให้คราวหน้าสาธุ เธอจบไปไหนนี่เธอจบไปนี่
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ